ถ้าคุยของที่สองคู่ที่สี่ข้าวมาก่อนขาวใจเด็ดเพชรมีชัยของนายอัดมาแต่วังทอง สองแสนสองหมื่นบาทมาพบกับขาวนักรบแดงของนายเต้นากำตวด ตามมาแล้วเหมือนกันของนากำตวด ข้าวตามมาแล้วเหมือนกันขาวนักรบแดงของนายเต้มาแต่นากำตวดตอนนี้คู่ตักซอกก็อยู่ในสนามชนคู่นี้สังเกตที่ห้างนะครับห้างดำห้างข้าว ห้างข้าวนี่นากำตวดห้างดำนี่ก็มาแต่กระ วังทองนะ คู่เอกของรอบที่สองคู่ที่สี่ที่ตะเล่นเช็ดลางด้านรานี่ก็เป็นขาวนักรบแดงของนายเต้มาแต่นากำตวด สองแสนสองหมื่นบาทมาพบกับขาวใจเด็ดเพชรมีชัยของนายอัดมาแต่วังทอง คู่นี้เราดูที่ห้างนะห้างข้าวห้างดำ ห้างข้าวต่อห้างดำเป็นต่อ โลมคนมดมันนะว่าจะโรนลมไม่เข้าเลย ไม่ได้บอกผมใช่อ่ะ ได้ยินแล้วไหมเรียกว่าคนหลวงเปากันหลวงกันมากแล้วดู ไอ้หลวงเปายังเบี้ยไม่ได้ไอ้หลวงเปาไม่เบี้ยมาเปลือมั้ง รับติดไม่ต้องส่งนายเจ๊กัวกับจี ฮะ ดูไอ้ยืนหน้าประตูเหรอเจ๊กัวกับจีก็ หันหน้ามาจอเป็นตอนะหันหลังให้จอห้างดำเป็นรองหน้าจอโทรทัศน์ทีวีรักตัวมุ่งตัวใด อยากจะเล่นตัวหนึ่งตัวใดก็พบไม้พบมือเล่นกับมังกสีดีของวิญญาณเมื่อกระตันอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะ แต่ลั่นและถ้าตันรบกับเมียตันแล้ววิญญาณไม่ได้ใต้ไว้ อ่ะเปิดเพลงแล้วเปิดเพลงแล้ว เปิดเพลงแล้วเปิดเพลงแล้ว มาถึงที่หน้าข้าวต่อเลย เหล็กไม่เหล็กกะโรตอนนี้ตาแตกไปแล้วนะหน้ากำทวด ตาซ้ายนะครับแตก อย่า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 เดินต่อเดียวเบื้องแตกเบื้องต่อเดียวเบื้องแตกมือต้องไปกดดึงกันมันไม่ได้ นกไฟกับที่ชดไม่ใช่ไฟ อ่ามันก็อย่างนี้ คิดว่าที่ที่ไหนกันแล้วแต่ไม่เบียดรัง ไม่ผมกินกันฟ้าป้าก็เดินไปกันพอเวลาหัวเลิกเลยไม่เวียคนหลังแกตาย อย่าป้า แต่ก้อนป้า
เล็ก
นางก็เมื่อกันป้าติดใหญ่มันกินกันได้ใบดีบางคนไม่รู้ไม่รู้จักว่าจะขึ้นตักยกมาปากตกนกอะไรก็มันยังไปวางตักติ๊กแล้วก็ไม่ต้องเอาเลยบอกแฟนไม่ต้องเอานะไม่ต้องคุยให้มันเจ๊
ไปหน่อยไปนะไปหน่อย
แพ้
เหมือนกันเลย
ใคร
แต่มันตีหน้าปั้น
เริ่มแพ้จากไอ้นู่นเลย
รองคนโลกกันไม่ขึ้นเดียว
เมื่อกี่ครั้งมันทำจนฟังเลยว่ายศ อ่าแบบพวกไปพวกมากันนั้น หัวเลี้ยวหัวเลี้ยวที่นั่นนะพวกมันล้างหัวจนฟังแล้วก็ไม่เป็นโตไหมเราทำไม่ขึ้นทำนักเลง ยางยี่สิบบาทแล้วมันยังมาปรานี้ลาวนะ ได้ด้วย ยางให้ตั้งยี่สิบบาทแล้วยังมาปรานี้ลาว พอไปดูแล้วดูไปดู
ไปดูเลย
ลม แล้วปั๊มไปไหน บนนู้นเลย
ย่าลูกว่ารับไปไหนรับจริงเรา ใคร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 ตรงนั้นยังไม่ใคร
โอ้ระวังหลังคาแตกด้วยนะ
ถูกบ้องกันเลยนะ ความสะดวก ซึ่งเราไม่ยักคนไปใส่กันไปยู่ยู่ อันตรายไล่เรื่อง
เหมอหางดำเหมอหางดำ
นั่นนะอย่ามาไปแล้วก็กงให้โดนกันไม่
เท่าไหร่ ร้อยเดียวเหมอหางดำนะ
ใช่ไหม แต่ผู้ใหญ่เองก็ทุกเพลงนะที่ไม่บอกมาบอลไหนนะ ใช่ปล่อยมันดึงออกมาเลยถ้ามือจับตะไคร้ไว้นะ ไม่รู้นึกว่าไม่จำเชื่อมัน ทำได้คนเดียวทำตรงนี้นะ บางคนที่เราไม่ขึ้นหนัง อ๋อ มันเคยไปแหละมันเจียวหอมเจียวได้หามันไว้หมด ซึ่งเวลาทำก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนมาช่วยเอาเบี้ยให้ทำเองคืนนี่ตัวนี้มืดเลือดนะ ได้ไปเร่งลมมาเออ ไม่เรียกว่าไม่ใช่ร้อนนี่วันนี้ร้อน ครับเรียกว่าไม่ร้อนนี่
วันนี้มันเอาปลาไปหมดเลย
แต่แรกเราจะว่าว่าลมมาเราผิวปากตรงนี้ลมมาเราก็ผิวปากแล้วไม่ใช่ว่าเจ้าชู้เลยไม่ใช่ผิวลมมา ลมลม ก็เราเรียกลมก็ไหนว่าชนก็เรียกเด็ก อ่าไหนว่าชน คือยาเรียกลมไหนว่าชนเรียกเด็ก เด็กคืนก็ไม่ใช่ลมบ้านใช่ไหมไหน ไม่ลมบ้านใช่ไหมเออ เออ
ไปไปอีกบ้านนึง
อันนี้อันนี้อันนี้ผมมาจากเราที่
ไปอีกบ้านนึง
มาเลยมาเลยเฮ้ย
เสียงปืนเลยว่ะ มันจะขึ้นไปตัดเยอะเยอะ ไม่ใช่ก็ขึ้นปืนปืนกระเบื้อง ขึ้นปืนนะ
เหมอหางดำเหมอหางดำสองร้อย ร้อยหนึ่ง
พามาพามาพามาอ่านี่ก็พาไปต่อไปแล้วจะตอบแล้วก็พา
เหมือหางดำเหมือหางดำสองร้อย เหมือหางดำสองร้อย เหลือขุมเดียวแล้วสองร้อย หมดแล้วไม่มีแล้วแพ้ไหม สองร้อย แพ้ไหม
ง่ายใจแรงลมบ้า ลมบ้าใจแรงเพชรเลย
ไม่มีเลยค่ะน้ำเย็น
ไม่กินน้ำมันตามมาร้อย
ไม่ไม่มีน้ำกินเลย
ว่าตามมาร้อยนะไปร้อยก้อน
ด้วย อ้าวหมาหางดำหมาหางดำ
วิ่งกันหนักยักเลย
เขาดูเขาดูวัวเลย
ตบไปเลยถือ อย่ามาอย่ามาพ้นเนอะ
หางขาวต่อแล้ว สามสองลองหางขาวต่อ
สิบเก้าต่อนะห้าเก้านะครับเป็นควายต่อหน้า
สองลองสามสอง
หน้ากำทวนนั่นต่อ ซ้ายมือเป็นต่อขวามือเป็นรอง กำลังตีไงนะนักวันนี้แต่ว่ากัน
แต่โอ้ยเดียวเต้นดูอาจารย์
หัวเจ้านะ
อ๋อตัวไอ้ขาว ไหวนะ
แต่ว่าแต่ว่าได้สักล้านได้กันมั้ง
กำนันแจ้งไอ้แดงที่ชนะเดือนที่แล้ว โอนมาซีดีเขาบอกเขามาซื้อจริงไหม
ตัวไหน
ตัวแดงที่ใจมากที่สะทือ
หายไปแล้ว
ขายไปเท่าไหร่อ่ะ
ซีดีนี่ไม่กูให้ไป
ฮะ
ตองแดงดำ
อ๋อ
นี่ไม่กูให้ไม่ได้ซีดี มาดู
เราว่าเอ๊ะกำนันไม่ขายหรอก
ซื้อมาตอนไหนตัวนั้นกำลัง ซื้อมาตอนไหนใกล้ก็ตอน
ดูเอง
อ๋อ
ใช่ไปตรงไหนนะ
ตัวนั้น
หางขาวต่อ โอ้ยจะขี้แล้วหางดำจะขี้แล้ว สามสองลองแล้วขุมนี่ สามสองลอง อ้าวหางดำเที่ยวแล้ว ราคาเปลี่ยนแล้ว สองร้อยร้อยลอง โอ้ยวัดไปเลยดีกว่าไม่ต้อง ห้าแล้ว
ได้เลยข้าวนั่นไหม อ๋อมันไปยิงเลยดีเลยทักทายรถ ดีเทปดีนะอยู่ มันไปยิงก็รถที่บอลทักทายรถคือของมันรถไหม
อ๋อ
เต้นรถนะ
เออเห็นไหมเดี๋ยวได้ไหม ตายอีก
มันรถรถนั้นนั่นถ้าว่าตั้งแต่เต้นกลางกันทำไมเอาเต้นกลางมันตามไม่ติด
เออคนที่รู้ตายอีก
ไม่จำนานรถ
ไม่ก็ต้องพูด
ตกลงไม่รู้ว่าใครจ้างไม่รู้ว่ายิงไว้อะไรนะ ตายฟรีแล้ว แต่ว่าไอ้ตัวแกทุกแกเป็นของกับบักได้ดูนะ จะว่าเหี่ยวแตกเลย บ้าว่า เออเดี๋ยวก่อน
เราไม่เอาเราต้องบอก ตอนนั้นมาส
ถ้าประดับที่ยาเอาไปทิ้งร่างนะอาจจะรอลงอาญา รอป้องกันตัว
เบียร์ไหนมั่งนะลูกนะ
ไม่ถึงไม่ต้องให้ก็ไม่เจ็บ
ให้มั่งมั่งไม่ว่ามา
เราว่า เข้าเผือนเข้าไปยิงมันเองดู มาครับ
พันสามแล้วเหรอ
วันนี้ต่ออยู่แล้วตอนนี้ ตาลายวัดแล้วกินยาดีว่าของยาที่ไปแจกแกให้ใจไปออก
หาสาวต่อใช่ไหม
ไม่
ห้าสองลองสักถุงเนี่ยเอา มีข้าวอะไรเนี่ยข้าว ไม่เราเอาน้ำแบบสองข้าง จะลอง จะลองใช่ไหม ห้าร้อยสองร้อยต่อไหม
โอ้ย
ไอต่ออีกราคาสิบสี่ห้าสอง ไม่ต้องราคาสิบสี่ไม่ได้สิบหก
รับคนหลัก
ที่ไฟ ใต้ ตามราคาไม่หรอก
นี่ถ้าไม่มีโกนี่คนเวียมาได้เลย
มา
ไม่
มันเกี่ยวนอนเกี่ยวนี่นอนเลย ไม่เกี่ยวเลย
ต้องแฮปนะ
สี่ต่อ
ต้องแฮปนะ
ต่อได้ เล่นแถวคน เขาเล่นเรียบร้อย อะไร วัว
แฮปดูดิ
ตายยังวัวคนนี้
แฮปนะ
โอ้ยบน บนดอยเราขึ้นไปเล่น โอ้ยมีเป็นสิบเลยบนดอยอ่ะแม่สอดอ่ะที่เราบอกบ้านห้าบ้านหกบ้านเจ็ดบ้านแปดบ้านสิบสามเทศกาลนั้นขึ้นไป เล่น ไม่ต้องต่อ มันไม่รู้จักต่อเหมืออย่างเดียว แล้วก็ขอโทษนะกันก็ไม่กันเล่นตายกันไปข้างเดียวจริงจริงอ่ะ กี่ลอง โอ้ยเป็นล้านพวกเงิน พวกคนนั้นรวย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราไป ไหนเราวัวไปสามเรื่องนี้ วัวลาวเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วมันชนะ วัวลาวนี่ ลาวเราก็แพ้ ไม่มีบอลชนกันท้องอย่างนี้เลย มาถึงก็วางเดิมพันแล้วก็ชนกันเลย แล้วก็ค่อยๆวิ่งด้วยนะไม่มีวัว
หมดมือแล้วไม่กูดูไม่ได้ อันนี้อันนี้กระดูกดีว่าหมา เดี๋ยวตะกี้
ขนาดนี้ก็บ่ายสามโมงสองนาทีแล้วกูเงินล้านยังไม่ได้ชนทีนะครับ <laughs> ไม่เอาแล้วนะ
ไม่ได้หรอก
แพ้ชนะกันยี่สิบสามนาทีตัวที่ชนะก็เป็นขาวนักรบแดงของนายเต้นากำถวนนะครับเป็นควายชนะแล้วก็วัดรอบ